หลุมหายใจไม่ออก ห่วยผมเกลียดด่านนี้มัน จุดเล่นกลางแมปมันเยอะแต่โอเคเครื่องไปกันฝั่งนู้นหมดเลยแล้วเหลือตรงนี้แบบแค่เครื่องเดียวเลยนะ ตรงใกล้ๆอะยังไงเขาก็ต้องเดินมาฝั่งนั้นอะ ยังไงผมจะได้เท้าละ คือไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้ perk กับไอออนนี้ป่ะนะก็ลองดูก่อนนะ ไอออนแดงนี่คือแบบหาโอกาสใช้ยากมากคือมัน15 เมตรอะ หาจังหวะใช้ยากสุดๆอะ เอาวะโดดหน้าต่างเลยอะไอ้ไร นี่จะรอดักยิงตรงหน้าต่างอะเนี่ย เอาวะโดนรอมาตันตู้เลยเนี่ย ถามจริงตันตู้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ไปไหนต่อละ หัวเราะได้หัวเราะไป ได้แค่ครั้งนี้เท่านั้นแหละ เขาไม่มีตายาคนเนี้ย โดดเงียบด้วยเนี่ย ถามจริงฮะเก่งขนาดเลยเหรอหืม โอเคมีคนปั่นอยู่เครื่องนั้น เดี๋ยวผมแบกเขาไปใกล้ๆข้างนั้นก่อนนะ น่าจะทันอยู่อะลองดูกัน โธ่แล้วเสาแบบ ไม่ได้เฉียดใกล้ๆนั้นเลยนะ ลองดูก่อนนะ ไม่น่าถึงตรงนี้ก็พอฮะ ได้ไปได้แค่ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่แนนซี่น่าจะอยู่ไกลอะแต่ผมไม่เห็นเขาอะไม่เป็นไร เครื่องนี้ก็ได้อะโอ้โหโคตรสุด ปั่นไฟแบบโคตรสุด ไม่ติดเลยนะ เอาวะมา ยืนรอด้วยนะโคตรเซียน ไหนเพื่อน <laughs> โดนได้ไงวะเนี่ย โอเค ลงไม้ปะ ไม่ได้แล้วฮะ <laughs> ก็ไล่มันไปก่อนนะ เพื่อผมยังคูลดาวน์ไม่เสร็จเลยอะรอก่อนก็ได้ฮะ แป๊บนึงเฉนั่นไงมีคนปั่นอยู่เครื่องนั้น เฉไปไกลขนาดเลยอะเปิดคูลดาวน์เสร็จพอดี <laughs> เพื่อนใจเย็นคือฝืนเกินอะ คือนั้นไม่รู้ได้ป่ะนะลอง ดูก่อนนะ ผมวิ่งมาใกล้พอควรอะ แต่เขาน่าจะวิ่งฉีกไปแล้ว นี่ไงเจโรเมโร15 เมตรว่ะยิงไงให้โดนวะ <laughs> ถึงด้วยนะเนี่ยแอบไกลอยู่ฮะ เอาคนนี้ก่อนเลยคนนี้มาตั้นตู้มาหมั่นไส้คือล่อสื่อใช่ไหมเนี่ยครับจริง <laughs> บอกเลยว่าขำได้แค่ต้นเกมแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่ขำละ ตอนนี้เจ็บ3อะ ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเลยนี่ไง วิ่งไปขอบแมปด้วยนะไป regroup เหรอ ถามจริงแค่อยู่ขอบ map เนี่ย ตลกว่ะเล่นกันแปลกๆมากอะตีเนี่ย โอเคผมอุ้มหาคนต่อเลย เสาได้ใกล้สุด น่าจะลองดูเสานี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าได้ป่ะนะแต่ลองดูก่อนนะ ไม่น่าถึงอะคือ ห่างเป็นกิโลเลยเอาอะไรไปถึง ต้องมีคนอ้อมอะ ตีนี้เขารักกันอยู่แหละ โอ้วะไม่มีใครสนใครเลย คือไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่ทำ challenge ใช่ไหมตามตรงตามตู้เนี่ย เอาวะไม่ออกมาตรงนี้ด้วยนะ มาเดวิดมา คนนี้น่าจะเฟส2อ่ะผมจำไม่ค่อยได้ว่าผมแข่งมันไม่ได้เอาบาร์บีคิวมาด้วย ถ้าคนนี้ไม่เจ็บนะคือล้มแล้วอะไกลอย่างเงี้ย มาใครอีก มีใครแถวนี้อีกปะ นี่ไงปั่นอยู่เครื่องนั้น โอเคเราไปแขวนเสาตรงเนินต่อเลย คือมันถึงอะไม่ใช่หรอก โอ้สุดเกิน เอาว่ะเพื่อนมา คุณน่าจะแนนซี่อะ ไปไหนหรอวะ เขาบ้านใหญ่ไปแล้ว เช เรามีเวลาแบบ30วิอะในการไล่ล่าเขาอะ ลองฝืนดูก่อนนะออกไปไหนวะ พังประตูนะ นี่ไงคนนี้ คนนี้น่าจะติดอยู่อะ นี่ถ้ายิงน่าจะได้อยู่นะผมใจไม่แข็งพอ เอาให้เขา ติดเจ็บก็พออะต้องไปฝืนหรอก โซนฝั่งนี้ผมคุมโซนไม่ได้แล้วเพราะเครื่องมันปั่นแยกหมดละไปไหนเพื่อน คนนี้ตายละ เฟสสุดท้ายแล้วคนนี้ เอาคนนี้ดีกว่า <laughs> มา โอ้ล้มไม้เลยอ่ะไม่วงไม่วนเลยทั้งนั้นใช่ปะ <laughs> มึงออกทางไหนเนี่ย เจ๊เอ๋ โอ้วะ วนรอบยาว เอาแนนซี่ก็ได้มีค่าด้วยกัน คือเขาจะมาปั่นตรงนี้ให้ได้แนนซี่คนนี้เหมือนแต่ยังไม่ได้แขวนนะ น่าจะยังเฟสแรกอยู่แต่เดวิดผมไม่รู้เขาไป regroup ไปไหนอ่ะ อันนี้จะ เอ้ยแฟดเงยหน้าเลยอะ จะโซเซียนเหรอคือแบบคนที่น่าจะดู YouTube มาเยอะอยู่อะคือจะมาแบบโซเซียนด้วยเพื่อน <laughs> ตลกว่ะ แหม ใครจะมาอีกก็น่าจะอยู่โซนนี้หมดอะ คนนี้น่าจะเจน ฝืนเลยอะมา <laughs> ผมว่าในคนนั้นก็ตายอะ ไม่น่าทันฮุก เฉยไม่เป็นไรฮะ เอาเจนให้ตายก็พอลองคนนี้ล้มก่อนนะไหวปะ
Wait a minute.
เฮ้ย เอาว่ะจะเอาให้เสร็จเครื่องเนี้ย นี่เลยเนี่ยฝืนช่วยเพื่อนนะ ไหนละ โซเซียนนี่ก็โซเซียนอีกคนหนึ่งละ ผมหาเดวิดไม่เจอ เฉยพังไม้ก่อนนะ แขวนเจนให้ตายเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> จริงๆผมว่านะไอ้แดงไม่ต้องเข้ามาก็ได้ผมว่าไร้สาระมาก ผมว่านะถ้าเดวิดเขาติดปอกกำบังอ่ะเขาต้องเนียน แต่เขาจะมาเลยผมว่าเขาไม่มาหรอก ก็น่าจะแบบ กลัวหัวหดแล้วอะ นี่ไงเดวิด มาทันอยู่อะทันอยู่ลองดูกัน มาเอาคนนี้ให้หลุดเลยไงเขาก็หลุดอะผมไม่ได้เอาอุ้มนานมา <laughs> จะไปช่วยใครต่อเพื่อนโอ้วะวิ่งมันเพลินเลย จะวนแมสเอาทีอะ <laughs> หมาเนซี่คนหนึ่ง <laughs> ตลกอะตีนี้เขาติดเล่นกันเกินอะ คือเขากะแบบมาบูลลี่ผีเต็มที่เลยอะ <laughs> ก็ โดนบาปกรรมไปฮะบาปกรรมนะพวกนายเนี่ย จะบูลลี่ผีอะแต่ตัวเองก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น สองคนล้มไหนวะเนี่ย นี่ไงเดวิด อีกคนนึงอยู่ใกล้ได้ยินเสียงอยู่ หมาเพื่อน รับผลกรรมไปนะกดห้องหานัตตาใหม่ไป คือผมไม่ได้ค่อยแบบใช้ perk หาเขาเลยคือเขาวิ่งมาหาผมแบบ ตรงๆอ่ะกะจะมาแบบโซเซียนด้วยเพื่อน <laughs> แนนซี่คนอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ห่วย นี่ไงคานมาโคตรไกล แล้วลุงอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโอ้บ้านเล็กก็ว่าได้ยินเสียงอะไรวีวีแถวนี้ สวย <laughs> ก็สนุกดีฮะตานี้ <laughs> จีเพื่อน เฮ้ยตานี้ลงเขาสัตว์โนมิน น่าจะมีโอกาสได้ใช้อยู่อะแต่เขาแบบ ถ้าเขาเล่นกลางแมปผมไม่น่ายิงเขาได้อะ ไอ้ว่าโดดรอเลยอะคือตีนี้แบบ พร้อมจุกผีเต็มที่เลย โคตรสุด อันนี้โดดหรือว่าถอนเสาวะเนี่ย เกินเพื่อนเกิน อะไรจะอยากบุรีผีขนาดนั้นนี่ใครเนี่ยเห็นนะ จิ๋วโดนตีฟรีไปก่อนนะ อะไรเนี่ย เอาไปวิ่งเร็วแปลกๆอย่างนี้ วิ่งยาวแล้ววะ ไอ้ค่อยๆโดดจะเอ๋ จะเอ๋ <laughs> หน้าต่างโดนกันแล้วใช่ไหม ตายยาก <laughs> เดินตีเฉยๆเลยฮะ เอาเด้ห้าวหาญมากใช่ปะ ได้ยินเสียงอะ มีคนส่องไฟ ส่องไฟเหรอ <laughs> สะใจว่ะคือตีสายแฟมเงี้ยโคตรสุด ตอนแรกก็แบบจะเอามาไล่ล่ามันไม่ได้ไล่แล้วเอามาแก้พวกสายแฟมนี่แหละ ผมว่าเขาน่าจะเวอร์พอควรอ่ะก็ ต้นเกมได้2คนก็สุดยอดมาก โอเคไปแข่งกันนะ ทันปะ ผมวิ่งเร็วอยู่นะ น่าจะทันอยู่ อันนี้วิ่งเข้าลงนาวะ โดนหน้าต่างอย่างนี้เหรอโคตรสุดทันอยู่ปะ สวย ตีเขาล็อกนั้นพอดีนะ <laughs> โอ้ยลืมไปผมรีบอุ้มไปอะ น่าจะแบบ รอ perk cooldown เสร็จก่อนไม่แล้วแขวนห้องวีเลย เครื่องไม่ได้ปั่นสักเครื่องด้วย ไอ้ยว่ารีกูมันโคตรไวอะ ไอ้โหปั่นให้เสร็จด้วยนะ ออกไปไหนซ้ายขวา ผมไม่กล้ายิงอะมันเป็นข้าวโพดอะ เกือบ คนที่แบบจะมาโทรซ้ำมากอะ อีไม่โดนได้ไงวะน่ะ เป็นผมแบบ โดนลากเข้ามาทุบหน้าไปละ อียังไม่เห็นตัว ยิงแบบมั่วๆเลยเนี่ย สุดยอดว่ะเพื่อน อีผมยิงไป คนนี้แบบอยากจู้สัสๆอะ <laughs> หมามันเซียนขนาดนั้นเลยอะ ถามจริง ข้างหน้าฮีโร่ไง หมาเพื่อน อะไรจะเซียนขนาดนั้น คือคนนี้แบบพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมมากอะ รอยเท้าใครวะเนี่ย เชอุ้มไปหากันนั้นเลย โอ้ปั่นแยกันด้วยนะหมาเพื่อน เช อยู่นี่แหละ ไปเนียนอยู่ไหน เป็นเนียนอยู่ไหน เฮ้ยหายแล้วว่ะเข้าตู้ปะเนี่ยไม่งั้นก็เนียนแล้ว30 วิจะอยู่ไหนได้วะ เข้าตู้ปะเนี่ยลองดูก่อนนะ ไม่มีเลยเครื่องนู้นปล่อยให้เสร็จแล้ว ขี้เกียจตามไปแล้ว ยังไงก็ไม่ทันนี่ไงผมเจอแล้ว อันนี้ก็ไม่น่าถึงนะ15 เมตรลองดูก่อนนะ คือ15 เมตรนี่คือแบบแทบจะแบบตอนล่างมานี่แทบจะสุดหลอดเลย หมา กระจายความเจ็บปวดกัน เอาคนนี้ก็ได้มา โอ้วะ วิ่งเข้าโกดังใหญ่แล้วไปไหนต่อเป็น นี่น่าจะยิงนะเมื่อกี้ คือผมรอให้เขากดตายยากอะไม่ใช่หรอก ลงไหม สวย เช <laughs> ก็จะหลอกล่อได้ ทีนี้ก็เก่งกับเรื่องอยู่ ถามจริง ปาระเบิดแฟลชไม่เซียนนะเพื่อน โอ้คนนั้นปั่นเสร็จแล้วเลย2 เครื่องแล้วไหนละ วิ่งอ้อมว่ะรอบยาวเลยนะเอาคนนี้ให้ตายเลยมา ไปไหนละไปเนียนอยู่ไหน โอ้ว่ะจะวนแมทเทพ แม่ คนนี้เก็บลายเก่งอยู่อะ หมา ถ้ามีระเบิดแฟลชเขาแปลว่าเขาแบบปั่นเครื่องไปละ หมาจะเก่งสักแค่ไหน <laughs> เขาก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่เขาแบบ พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมมากอะ ทันอยู่อะ อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะจิ๋ว <laughs> ยิงแบบไม่เห็นเลยนะ <laughs> คือ perk คนทำงานพอดีเลยนะ ตลกว่ะ อ๋อรอยเท้าใครเด็ด หมาเพื่อน น่าจะทันอยู่อะ <laughs> เมกอยู่ไหนเนี่ย ไล่เมกต่อเลยจะมาบุลลี่ผมเลย คิดใหม่ได้เพื่อนคิดผิดคิดใหม่ผมไม่เจอเมกอะ คือถ้าเจอเมกอะไรก็ง่ายขึ้นนะเนี่ย แหมเพื่อนนี่ไงผมเจอละ อยู่แม่เทพเนี่ย ลมไม้ซ้ายขวา เอาจนนั้นจะแห้งตายอะ เอาดิ เอาให้แห้งตายเลยคนนั้นอะ ไม่ทันหรอกอะ ต้องไปดึงเพื่อนนะคนนั้นอะ อีโดนท่อนเหล็กได้ไงวะเนี่ย โอเค นี่วะ ตายยาก <laughs> ไม่ยอมหลบเลยนะ <laughs> จะหลบอะไรวะถามจริง จะหลบอะไรอีก จะมาบุลลี่ผมเหรอคิดผิดคิดใหม่เพื่อน เดี๋ยวแล้วเสาแบบอยู่โคตรไกลคือจิวลุกมาแล้วไม่เป็นไรฮะตอนนั้นเจ๊กตายแล้ว แล้วเขาเหลือ3 คนอะ แล้วเจ็บทั้งคู่ด้วย คือไงเขาก็ไม่ได้ปั่นเครื่องง่ายๆหรอกน่าจะต้องหนีไป regroup สักที่หนึ่งอะ เห็นปะ ไม่รู้อยู่ไหนด้วย นี่ไง <laughs> ทำไมวิ่งต้องโต้งกันนะ ก็โดนยิงไปก่อน <laughs> เห็นรอยเท้าแล้วโอ้ช่วยเพื่อนทันด้วยนะ วิ่งออกข้างไหนซ้ายขวา ผมอยากแบบ ใช้อ่อนแดงกับ เมคคนนี้ใช่ไหม ไอ้โดนจะไปหน้าตีได้อะ โคตรสุด ปล่อยก่อนนะ ไปไล่เคดีกว่าไงเขาก็ต้องมาดึงจิวอะ ไม่อะแขวนจิวก่อนได้ ค่อยๆฟาร์มแต้มไปฮะเฮ้ยรอยเท้าใครเนี่ย น่าจะรอยเท้าเมคกันแหละ หมาเพื่อนโหรอยเลือดชัดมาก ไปโดดไหนวะน่ะนั่นฮิวหรือว่าโดดอะ น่าจะ อ๋อ perk ของเอโรดีมาทางนี้แหละ วิ่งออกไปด้านหลังลงนะ วิ่งไปดักเลย ไอ้นั่นอะไรนะปั่นเครื่องเหรอ น่าจะเป็น perk ปาบูของเชอร์น่าคนที่เน้นมาป่วนนะเนี่ยคนเนี้ยไหนเพื่อนนี่ไง15 เมตรยิงไงให้โดนวะ ไม่โดน <laughs> ติดเล่นเกินอะ บอลทามไปกัน15 เมตรอะลองดูก่อนนะ คนนี้แบบยึกยักยึกยักดีมากอะ ลมไม้ มาเพื่อนโดดไหม อีเกิน เอาวะคนนี้เซียนอยู่ สักแค่ไหนหมา บางทีก็วนแบบวนชิบหายบอดอะ ผมว่าเกมนี้มันจะยื้อไปละ รีบเล่นดีกว่า หมาเพื่อน สักแค่ไหนวะ <laughs> นั่นไงปั่นอยู่ข้างนู้นปั่นอยู่โคตรไกล ยังไงเขาก็ไม่ติด perk ผมอะ ไม่เป็นไรอะ หมาสองคนกับเครื่องเดียวอะ จะไปปั่นไหนต่อเพื่อนผมว่าเขาน่าจะเนียนอยู่แถวทุ่งข้าวโพดนี่แหละ เฮ้ยมีนกโอ้โห regroup กันเพลินๆเลยอะ ลุมไม้ซ้ายขวาปะ ให้เขาเจ็บไปก่อนนะ มีค่าก็ตีนะ วิ่งฉีกยาวๆปะ ไหนแล้ววะเนี่ย เกินปะเพื่อน โอเค ไหนต่อเนี่ยโอ้ข้างหน้า safe zone เฮ้ยยึกยักเหรอ ยึกยักเหรอฮะ <laughs> แหม ผมจะไม่ไปกับเราแต่คนอะ นี่ไงผมเห็นละ คนนี้จิววาเลนไทน์อะ ขี้เกียจใช้ perk ไล่แล้วอะ รอยเท้าหายในนี้แต่ไม่รู้อยู่ไหน เดินเนียนหนะ เช ตานี้ก็ถือว่าได้ใช้อะนิดนึง ก็นิดนึงแหละ ไหนต่อเพื่อน <laughs> จริงๆผมก็ชอบ Deathslinger นะตรงที่มันแบบ ยึกยักหลอกให้เขากดตายยากได้อะนี่ไงเจอเพื่อนละ <laughs> ตานี้กี่ทีวะเนี่ยยื้อเกิน <laughs> ก็อย่างที่บอกไปคลิปก่อนนะว่า add-on ไทยไม่ต้องออกมาแหละ เอา add-on แบบพวก reload ไวไม่ก็ add-on แบบ cooldown ตอนยิงอ่ะน่าจะโอเคกว่านี้ <laughs> หาโอกาสใช้ยากใช่ไหมจะมาบูลลี่อ่ะ GG
死んでいる。